เจ้าพี่
เสียแรง ที่พี่เกิดเป็นพี่ชายของเจ้า แม้แต่กำลัง พี่ก็ยังไม่มีพอที่จะแก้แค้นให้กับเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้
น้องอยากให้เจ้าพี่ทรงคิดว่า เป็นบาปกรรมแต่หนหลังที่เราต้องชดใช้
แตงอ่อน ทำไมเจ้าคิดแบบนั้น
องค์วยราชก็เป็นพระเชษฐาของเราสองคน ก็ไม่อาจลบล้างความจริงได้นะเพคะ
วิ ว้ายตายแล้ว
น้องเชื่อ ว่าถ้าเสด็จแม่ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ เสด็จแม่ก็ต้องเสียพระทัย น้องขอร้อง
ตราบใดที่พี่ยังเห็นชาวตนูวดีทุกคน ต้องตกอยู่ในอำนาจพวกอสูร แล้วจะให้พี่นอนตายตาหลับได้ยังไง
เจ้าพี่
ว้าย เกาะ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 กอดกันด้วย
ไอ้นะ แตงอ่อนมีชู้
อุ้ยเพคะ คบชู้สู่ชาย หม่อมฉันน่ะเห็นมากับตาตัวเองเลยนะเพคะแต่ที่หม่อมฉันเห็นน่ะพระชายาแตงอ่อนนัดชายชู้มาเจอกันที่ริมสระ
งั้นก็เป็นไปตามที่หม่อมฉันคิดเพคะ นางต้องมีเชื้อแถวเป็นจระเข้แน่ๆ
ทรงเชื่อหม่อมฉันเถอะเพคะหม่อมฉันเห็นมากับตาพระชายาแตงอ่อนน่ะโอบกอดกับผู้ชายที่ริมสระน้ำในคืนเดือนดับ
เจ้าหญิงแตงอ่อน มิ่งสมรโสภาลาวัน งามพักดังเพ็ญจันทร์ สิริพองพัน ทั่วสรรพา